สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เอฟซี ทุกทุกท่านทำไมถึงทำไมถึงขำเพราะว่าคุณว่าอะไรนะเมื่อกี้นี่
โอ้ โอ้ยมันรู้สึกวันนี้มันละเหี่ยจังเลย
ละเอีย ดใจ โอ้ยวันนี้ไม่มีอารมณ์ไม่มีอารมณ์
คุณรัต คุณคุณพันมีอะไรนะมันละเหี่ยมาก
ไม่ไม่มีอารมณ์อะไรสักอย่างไม่อยากทำอะไรเลยเป็นเพราะอะไร
ไม่อยากทำคลิปเลย มันละเหี่ย
มันละเหี่ยนี่แหละคำว่าละเหี่ยแต่ทำให้เราไม่ละเหี่ยใจก็คือท่านผู้ชมรอชมเราอยู่
จริงเหรอ
และใช่แล้วเราจะไปละเหี่ยทำไม
ใครรอชมยกมือหน่อยมันให้ดูหน่อยสิ
เยอะเลยตั้งห้าหมื่น
เหรอ
ห้าหมื่นกว่าวิว
โอเค
ใช่ห้าหมื่นกว่าวิวก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมช่องผัวเมียละเหี่ยใจวันนี้ก็
ฮะ
อ่าคุณละเหี่ยใจป่านนี้ก็ไม่มีอะไร
มันมีอะไรมาแบบ
ไม่ไม่มีหรอก
ชื่นชูใจไหม
ไม่ไม่มีหรอกเตือนสติคุณนะสิ
<laughs> ว่า
เออทุกใดไหนจะแย่เท่าทุกแก่และทุกตาย
อืมเหรอ
ทุกอื่นแม้เลวร้ายยังอาจหายไปได้บ้าง
อ่า
แต่ทุกแก่และตายอยู่คู่กายไม่ได้ห่าง
โอ้
เหมือนเงาคู่กับร่าง จนสลายมาลายไปเห็นไหมล่ะทุกแก่ทุกตายนี่มันทุกติดตัวเราตลอดเขาถึงบอกว่าให้คิดถึงความตาย
เออ อืม
เป็นยังไง
ทำไมอ่ะวันวันละหลายหลายครั้งเหรอ
ให้คิดถึง วันละหลายหลายครั้งทุก
จะได้ไม่ประมาทใช่ไหม
ใช่ทุกลมหายใจเข้าออก
อ่า
ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ค่อยคิดมะรืนนี้ค่อยคิด
ไม่เกิดมันละเหี่ยมันเพลียให้ให้นึกถึงอะไร
มันเพลียก็ไม่มันละเหี่ยมันเพลียอ่าดื่มกาแฟไปแล้วหนึ่งแก้วก็ยังไม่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 หยุดละเหี่ยก็
<laughs> อ่า
ก็เลยเออ เอฟ ซี เราจะรอก็เลยเออไหนๆก็ไหนๆแล้วถึงไม่เหี่ยยังไงเราก็ต้องสู้ต่อไป
อ่ะสู้ต่อไปสู้ต่อไป
ก็เหนื่อยขนาดไหนก็
สู้ต่อไป
อ่าสู้ทุกขนาดไหนก็สู้ทุก
อ่า
กับ ร่างแก่ แล้วก็ตายไม่ได้เพราะว่ามันติดตัวเราไปตลอดนะคะคุณละเหี่ยจริงๆเลยวันนี้ไม่มีอารมณ์เลย
อ๋อห้ามไม่ได้เนาะ ละเหี่ยไม่มีอ่ะ ไม่อยากจะทำคลิปเลยบอกตรงๆ
ต้อง ต้องบิ้วอารมณ์บิ้วอารมณ์บิ้วอารมณ์ขึ้นมาเอาใหม่ทุกใดไหนจะแย่เท่าทุกแก่และทุกตายทุกอื่นแม้เร็วร้ายยังอาจหายไปได้บ้างแต่ทุกแก่และตายอยู่คู่กายไม่ได้ห่างเหมือนเงาคู่กับร่างจนสลายมะรายไปนะคะดูข้างหลังเราสินี่สดชื่นขนาดนี้ไปไปให้ เอฟ ซี ดูหน่อยนี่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  เอฟ ซี ดูหน่อยน้ำตกเรานั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่อื่นไกลก็ตามเคยวันนี้เราออกมาไกลหน่อยเนาะห่างจากอุบลประมาณ ห้าสิบโล
สี่สี่สิบห้าสิบโลแล้ว
สี่สิบห้าสิบโลได้
เออมันนึกรู้สึกเพลีย
เพลียๆเหนื่อยๆอยู่บ้านมากก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ออกมาดื่มกาแฟเหมือนเดิม กาแฟเจ้านี้เขาอร่อยอร่อย เราไม่อยากพูด กาแฟร้านนี้อร่อยมากเลย แล้วก็เลยต้องเดินทางมา อ่า ไม่ให้ละเหี่ยใจ แล้วเราก็มาดื่มกาแฟกันนะคะ
อ๋อ อ่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ช่อง อ่าผัวเมียละเหี่ยใจหน่อยนะครับ
ผัวเมียเล่นเหี่ยใจนะคะ
นะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์
มีอะไรดีก็จะ ใช่ครับ มีอะไรดีก็จะหามาไม่ว่าคำคมไม่ว่าอ่าสถานที่เนาะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีโอกาส ถ้าเรายังไม่มีโอกาสไปสถานที่ก็มาฟัง อ่าเราเราเราคุยกันนี่แหละเนาะทุกท่าน
เป็นให้กำลังใจก็แล้วกันใช่ ค่ะให้กำลังใจคนที่ท้อแท้คนที่กำลังได้เหี่ยใจเหมือนพวกเรานี่
อืม เออ
เราก็ได้คำคมพวกนี้เนี่ยทำให้เราเดินเดินต่อ
อืม
ดำเนินชีวิตต่อไป
อืม
เพราะว่าอ่าไม่มีใครรู้หรอกว่าเรา เป็นยังไง เหมือนเขาว่า อ่าผ้าห่มขาดบ่มีผู้ใดหูน้ำเฮาดอกแม่นบ่
เออ
หรือเงินในกระเป๋าเราห้าบาทไม่มีใครรู้ถ้าเราไม่ไปพูดเพราะฉะนั้นไม่มีหรอกรู้หรอกไม่มีใครรู้หรอกว่าเราผ่านอะไรมาบ้างนะคะ
เออ
ก็เป็นคำคมอ่าที่ให้วันนี้นะคะ ก็เพื่อเราชีวิตเรานี่แหละจะเดินก้าวต่อไป ถ้า อ่าไม่มี เอฟ ซี เราก็ไม่รู้จะยังไงเนาะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี นี่มีส่วนมากเลย ก็ขอให้ทุกท่าน
เป็นผู้มีพระคุณนะครับทุกท่าน
เป็นผู้มีพระคุณ
อย่าลืมมันจะดีไม่ดีก็ให้คนมาดูให้หน่อย
แล้วมาดูมากดไลค์กดแชร์กด
<laughs> เนาะ ครับ เพราะเพราะอะไรเป้าหมายก็เหมือนคลิปที่ผ่านมาบอกว่าเราอยากทำร้านกาแฟฟรีสำหรับทุกท่าน
คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ
ถ้าทุกท่านเข้ามาดูเยอะๆเนี่ยแน่นอนครับเราจะได้รีบทำเลย
อืม
<laughs> จริงไหม
<laughs> แล้วเราก็จะสร้าง
อ่า
อ่าร้านกาแฟแบบนี้แหละใฝ่ฝันเราฝันกาแฟแบบนี้แหละค่ะ ก็มานั่งชิมมานั่งคุยกันมานั่งโม้กันมานั่งพูด
อืม
อ่าสักถามข่าวสารทุกข์สุขดิบกันนะคะ ก็มาโม้คุยกันก็
นะ โอเคหรือยังครูรัต
ก็โอเคก็
อ่าคลิป
ขอให้ทุกท่านพบแต่ความดีมีแต่ความสุขโชคดีนะคะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนะคะ
โชคดี มีความสุขนะครับ คลิปนี้ก็
คอมเมนต์เยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
คอมเมนต์เยอะๆครับขอบคุณครับ